ค่ะ ป้าตุ้ยกะปีกำลังย้ายต้นไม้ ปลูกต้นไม้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเบิ่ง นี่ ป้าตุ้ยกะปีย้ายต้นไม้ พ่อแม่พี่น้อง ย้าย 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 ย้ายต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ตอแหลอย่ามาบ่ะ อย่ามานะ ค่ะ นี่ ย้าย ย้าย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้ายเด้อ นี่ ปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยคอก ตอแหลอย่ามากวน ตอแหล ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยคอก พ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไปกับดินปลูกดินดำเฮานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ใส่เข่ง เพราะว่าอันต้นไม้เพิ่นลึก พ่อแม่พี่น้อง เอา อันนี้ย้ายต้นนี้มาใส่นี่นำ พ่อแม่พี่น้อง ย้ายเพิ่นมาใส่นี่นำ เปลี่ยนถัง เปลี่ยนถังเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยน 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 เปลี่ยนถัง พ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนถัง เพิ่นใหญ่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใหญ่แล้ว อันเราปลูกมันน้อย เราต้องเปลี่ยนให้เพิ่น พ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกระถางให้เพิ่น พวกดินเก่าดินหยังนี่ เป็นแกลบเป็นหยังนี่ ใส่ไปได้ พ่อแม่พี่น้อง ใส่ไปได้ นี่ ใส่ไปได้ ใส่ไปได้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ปนคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินเฮา พ่อแม่พี่น้อง นี่ ปุ๋ยคอก พ่อแม่พี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ใส่ลงไป พ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่พร้อม พ่อแม่พี่น้อง ใส่นี่นะ สม นี่สิปลูกต้นอันนี้ ดาวเรืองแคะ พ่อแม่พี่น้อง น้ำมาหดก่อน พ่อแม่พี่น้อง น้ำ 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 หดน้ำ หดน้ำ นี่จะเอาต้นนี้ลงซะก่อนแม่พี่น้อง นี่ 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 นี่เนาะ พี่น้อง ว้า หดน้ำ พี่น้อง จ้า หดน้ำ กัน หดน้ำ หดน้ำ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ฟื้น เสร็จ อันนี้เสร็จแล้ว นี่ ใส่นี่ได้ แม่พี่น้อง เป็นแก้ว นี่ต้นหยังแน่ นี่บ่เอา หลายแล้ว ค่ะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง มีทั้งต้นดาวเรือง มีทั้งต้นบานชื่น เพิ่นอยู่นำกัน ฮากเพิ่นพันกันแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮากเพิ่นพันกันแล้ว ฮากเพิ่นอยู่นำกัน แม่พี่น้อง ใส่ลงไป หาไม้มาค้ำพ่อแม่พี่น้อง ไม้มาค้ำพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถาง ไม้มาค้ำ ไม้มาค้ำ บ่ให้เพิ่นเอน นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง เอาดินใส่เด้อ ดินใส่พ่อแม่พี่น้อง ดินดำเฮาเหลือสองถุงหมดละ นี่ บ่ทันได้ไปซื้อมาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้ายหม่อง ย้ายหม่องพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนกระถาง เฮาต้องเปลี่ยนกระถางให้เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นใหญ่แล้ว หดน้ำ พ่อแม่พี่น้อง หดน้ำ หดน้ำ นี่ พี่น้อง เอา นี่ละพ่อแม่พี่น้อง จ้า คลิปนี้ส่ำนี้เด้อ